สวัสดีจ้า มาจะมาลุ้นแนวทางรัฐบาลของวันที่ 2 เดือน 1 เนาะจ้ะเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นออกตัวนี้เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นออกตัวนี้เนาะ 863 บน 21 ล่างว่าซั่น แม่มิลาฝันอันเช้าของวันเลขสิออกแม่จ้า ฝันยามมื้อเช้าตี 5 เนาะ ตื่นสายเด้อพี่น้อง ฝันว่าผีเข้าบ้าน ฝันว่าผีมาเปิดประตูบ้าน อันบ้านเลขที่แม่มิลาบัดเป็นเลขตัวนี้เด้อจ้ะเด้อ บ้านเลขที่ อันได้เว้าให้ลูกฟัง แม่ฝันอันว่าผีเข้าบ้านเฮา แต่เปิดประตูเข้ามาว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาให้เลขดอก ซื้อบ้านเลขที่ให้แม่แน่เด้อ ตัวนี้ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นเลยออกตัวนี้ล่ะ ก็เต็มๆ คือเก่า มองนี่ ผีจั่งใดค่อยมาเปิดประตูเข้าบ้านว่า มา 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 ว่าซั่น แม่มิลาเอิ้นเพิ่นเนาะ บ่ย้านเพิ่นได้ ฮู้ว่าเพิ่นตายอยู่ แบบว่าผีผู้หญิงเนาะ เพิ่นบ่ได้มาบอกเลขดอก แม่มิลาว่าจั่งใดเพิ่นก็มาให้โชคว่าซั่น ซื้อบ้านเลขที่ให้แม่แน่เด้อว่าซั่นเด้ ถืกเสยละพี่น้อง เอามาลุ้นของสูตรคำนวณนะจ๊ะเด้อ เป็นสูตรคำนวณบนและล่าง บนหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 9 ได้ 1 ได้ 2 หลักหน่วยได้ 3 4 5 จับคู่จ้ะ เป็นแนวทางนะจ๊ะเด้อ เป็นแนวทาง เอาตัวชอบนี่ล่ะ 94 14 ออก 21 แล้วจะออก 22 ติ 2 เอ้ย 23 บ่พี่น้อง เอา 23 24 บ่มักพี่น้อง 2 กับ 4 นี่จะบ่มัก แต่เอาลงไว้ เพราะว่ามันมา 2 เนาะ มันมา 2 ล่าง มันมา 2 บน ประมาณนี้ สูตรคำนวณล่างจะหลัก 10 หลักหน่วย 10 ได้ 9 ได้ 2 ได้ 3 ทำมาจากเลขออกล่างเด้อ อันนี้ทำมาจากเลขออกบน หลักหน่วยได้ 6 7 8 ว่าซั่น จับคู่ 96 97 26 เอา 26 พี่น้อง มักอยู่เด้เลขติด 2 นี่ 26 28 เอา 37 พี่น้อง เอา 37 368 จะบ่อยู่ในนี้ติ เอา 37 เนาะจ้ะเนาะ มักไผมักมัน เอาเลขธูปเนาะจ้ะเนาะ เอาเลขธูปเด้อจ้ะเด้อ จุดธูปเช้าวันที่ 29 พี่น้อง วันพระ แม่มิลาจุดธูป บัดได้ตัวนี้เด้อจ้ะเด้อ เลขธูป 560 งามงามพี่น้อง แม่มิลาอันจุดธูปได้ตอนเช้าของวันที่ 29 มันเป็นวันพระ จุดได้มาตัวนี้บัดนี้ ฮานอยแหม พิเศษกับปกติมาออก 60 50 ว่าซั่น ลาวพัฒนามาออกอีกเด้อบัดนี้ เพราะว่าจุดวันที่ 29 ตอนเช้า ลาวพัฒนามาออกวันที่ 30 ติมาออก 56 พะนะ พี่น้องได้คักได้แน่ ผู้ไลน์มาเอาเด้ จั่งค่อยได้คักได้แน่ เพราะว่าแม่จุดธูปได้เลขอะไรวะ วันพระเพิ่นสิเขียนมาโลดดอก จุดได้ 560 จัดไปพะนะ เพิ่นไปเอาฮานอยเนาะ ฮานอยได้ 50 กับอัน 60 ล่ะพี่น้อง ของวันที่ 29 มันจะออกตัวนี้ล่ะ ถ้าจำบ่ผิดกับตัวนี้ล่ะนี่ 60 กับ 50 ของฮานอยเนาะ ไปออกฮานอยล่ะพี่น้อง กับออกลาวล่ะ 56 ของวันที่ 30 2 ทุ่มครึ่ง เว้าแวะๆ อยู่นี่ มื้อนี้วันที่ 31 ได้อจ้ะเด้อ แต่เลขเพิ่น เลขรัฐบาลจะออกวันที่ 2 เนาะจ้ะเนาะ เฮามาลุ้นเบิ่ง แต่ว่าความฝันบ่ทันมีเด้อจ้ะเด้อ ความฝัน อันนี้คือเลขธูปเนาะจ้ะเนาะ เลขธูป ความฝันส่วนมากแม่มิลาจะฝันเช้าของวันหวยสิออกแม่จ้ะ ฝันทุกงวดได้ทุกงวดแหละจ้ะพี่น้อง ถามว่าถืกเลขทุกงวดบ่ ถืกทุกงวดเด้อจ้ะเด้อ ถืกทุกงวด เพราะว่าเจ้าที่ตรงนี้ เพิ่นให้ตลอด เพิ่นให้ดีนะ เพิ่นให้แบบว่า ฝันมื้อสุดท้ายโลด เอาโลด จัดไปจั่งซี้แหม หนักๆ ว่าเด้บัดนี้ ลุ้นเบิ่ง อันนี้เลขธูปออกไปแล้ว จุดเช้าวันที่ 29 วันพระ ออกไปแล้ว ฮานอย 50 60 วันที่ 30 มันออกลาวพัฒนา 56 ว่าซั่น เอา จัดหนักจัดเต็มค่ะ รัฐบาลแม่มิลาชอบสามตัวนี้ล่ะ แต่ว่าสิรอความฝันก่อน รอความฝันลูกนำ ลูกยังฝันแม่นคักพี่น้อง ฝันเป็นรายวันไปเลย ฝันว่าสิจัดไว้ลอตเตอรี่ ไปออกแต่รายวันเพิ่นทุกวันทุกวันสำหรับของลูก เฮามาลุ้นเนาะจ้ะเนาะ เป็นแนวทางของรัฐบาลวันที่ 2 สูตรคำนวณบน สูตรคำนวณล่าง ว่าซั่น เอา ประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ เราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า